สวัสดีค่ะ พบกับรายการ
สงสัยกันละสิว่าทำไมสภานักเรียนถึงรวมตัวกันครบ 11 คนแบบนี้ คลิปนี้เราจะพาไปทัวร์ ไปกินหรือไปเล่นกันที่ไหนก็มาดูกันเลย Let's go
ที่เราจะไปคือ คัสตาร์ดนากามูระ
พวกเราเริ่มเดินทางจาก BTS สถานีพร้อมพงษ์โดยออกทางทางออกที่ 5 เพื่อไปยังคัสตาร์ดนากามูระนั่นเองค่ะ
ถึงแล้วคัสตาร์ดนากามูระ สำหรับใครที่ผ่านมาแถวนี้ แต่ว่ายังไม่ได้รับประทานอะไรเลย ก็สามารถมาแวะหาขนมปัง หรือของว่างเพื่อรองท้องได้ที่คัสตาร์ดนากามูระได้เลยนะคะ รับรองได้เลยว่ามีแต่ของอร่อยอร่อยแน่นอน
น้ำตาลซื้ออะไรไป
น้ำตาลซื้อพุดดิ้ง เพราะว่าร้านชื่อคัสตาร์ดเลยซื้อพุดดิ้งคัสตาร์ด
มาก ยังไม่ได้กิน ยังไม่ได้ ตอนนี้นะคะพวกเราก็เสร็จจากคาสตาร์ดนาคามูระแล้ว แล้วก็เดี๋ยวเราจะไปสถานที่ต่อไปกันเลย แต่ว่าตอนนี้นะคะ เราเจอพบคนสายสองคน เจอคนสายเจอคนสาย เจอคนสายค่ะ เจอคนสาย เจอคนสาย รู้สึกผิดอยู่ค่ะ มีอะไรจะพูดไหมคะ
ขอให้อะไรหนูที ค่ะ ขอโทษค่ะ
ตอนนี้เรากำลังรออะไรกันอยู่คะ
รถเมย์ค่ะ
เรากำลังจะไปที่ไหนกันคะ
วัดท่าทองค่ะ คนเคยนั่นท่าทอง เราเจอกันที่ท่าทองมันต้องโบก
แต่คือเราก็ยังไม่รู้นะคะว่า รถเนี่ยจะมากี่โมงแล้วเราจะได้ไปเมื่อไหร่
item คู่ใจหน้าร้อน ต้องมีนะ
ซึ่งพวกเรากำลังจะเดินทางจากสถานีตรงข้ามสวนเบญจสิริไปยังสถานีวัดธาตุทองด้วยรถโดยสารประจำทางสาย 511 นั่นเองค่ะ ถึงจุดหมายแล้วไปกันต่อ ถึงแล้ววัดธาตุทอง วัดธาตุทองเป็นวัดหลวงที่ได้รับการสักการะจากผู้คนจำนวนมาก ตั้งอยู่ทางตอนเหนือของอำเภอพระโขนง ด้วยประวัติศาสตร์อันยาวนาน ย้อนกลับไปถึงสมัยสุโขทัย วัดแห่งนี้ได้รับการพัฒนาตลอดหลายปีที่ผ่านมา จนกลายเป็นสถานที่ศักดิ์สิทธิ์ทางจิตวิญญาณ และเป็นศูนย์กลางของชุมชนชาวพุทธในย่านสุขุมวิทอีกด้วยค่ะ
ขอพรว่าอะไรคะ
ขอให้สภาทำงานได้อย่างราบรื่น ขอให้สภานักเรียนโรงเรียนสายน้ำผึ้งในพระอุปถัมภ์ทำงานได้อย่างดี มีความสุขทำงานได้แต่ปังปังปังมีแต่คนชื่นชมได้ทุกรางวัลสาธุสาธุสาธุปังปุริเย
ทุกคนคะเราเจอสิ่งมีชีวิตที่น่ารักที่สุด ไม่ได้เหรอคะ แมวค่ะ
เป็นยังไงกันบ้างคะ
ได้บุญค่ะ อิ่มบุญมาก
แล้วหิวหรือยัง
หิวแล้ว
งั้นเราไปที่เรากันเลย
พวกเรากำลังจะเดินทางด้วย BTS สายสุขุมวิทหรือสายสีเขียวอ่อน จากสถานีเอกมัยที่อยู่ติดกับวัดธาตุทองที่เรากำลังอยู่ตอนนี้ไปยังสถานีพร้อมพงษ์เพื่อรับประทานอาหารกันค่ะ
ตอนนี้นะคะเราก็กำลังรออะไร
BTS ค่ะ
เราจะไปที่ไหนกันต่อคะ
พร้อมพงษ์ค่ะ สถานีต่อไปร้อนมาก ถึงพร้อมพงษ์อยากลงพร้อมเธอ ไม่อยากลงแต่ไม่อยากลงพร้อมพร้อมพงษ์เราผอมลง
พร้อมพงษ์ ถึงพร้อมพงษ์แล้ว ไปกันต่อ ใกล้เที่ยงแล้วทุกคนหิวหรือยัง หิว เรากำลังจะไปกินอะไรกันก๋วยเตี๋ยวไปกันเลย เวลาเกือบเที่ยงกับการที่เรากำลังจะเดินไปกินก๋วยเตี๋ยว ที่ ซอย 26 ซึ่งตอนนี้เรากำลังเดินอยู่กลางพร้อมพงษ์
ประเทศสุขุมวิทร้อนมากค่ะ
ถูก เวลานี้นะคะเกือบเที่ยง
ถึงแล้วสุขุมวิท 26 ถึงแล้วร้านก๋วยเตี๋ยวรุ่งเรือง เจ้าเก่าเจ้าเดิมกว่า 60 ปี กิจกรรมเล็กน้อยระหว่างรออาหาร
ขอส่งกล้องให้กับคนที่ได้ชื่อว่าเป็นไอจิ๋วของสภา
ขอส่งกล้องให้กับคนที่แต่งตัวจัดเต็มที่สุดในวันนี้
ขอส่งกล้องให้กับแฟนป้ายค่ะ
ส่งกล้องให้กับคนที่เป็นน้องพี่หวาค่ะ ส่งกล้องให้กับประธานนักเรียนสุดสวยค่ะ
ส่งกล้องให้กับสารวัตรนักเรียนสุดคิ้ว ขอส่งกล้องให้กับแม่สาวจีนในวันนี้ ขอส่งกล้องให้กับคนที่มีออร่าที่สุดในสภาวันนี้ ขอส่งกล้องให้กระหลัดเหมือนกันค่ะ
ขอส่งกล้องให้กับคนที่ติดแกรมที่สุดในสภา
ขอส่งกล้องให้กับคนที่ รักยิ้มน่ารักที่สุดในสภา กินเสร็จแล้ว อิ่มมากเลย ทุกคนคิดว่าเราจะไปที่ไหนกันต่อ ไม่บอกหรอก
พวกเรากำลังจะเดินทางไปที่ ที่ไหนนะ ที่เอ็มสเฟียร์นั่นเองค่ะ
ตอนนี้เราอยู่ที่นิทรรศการชินจังนะคะ
ขอบคุณครับ
และภายในงานก็ยังมีของให้เลือกซื้ออีกมากมาย สาวกชินจังไม่ควรพลาดเลยนะคะ
ตอนนี้นะคะเราก็เสร็จจากชินจังแล้ว แล้วเราตอนนี้เราก็แบ่งออกเป็นสองกลุ่มก็คือกลุ่มนี้กลุ่มใหญ่ๆที่มีเบลอยู่ข้างหน้าถ่ายไว้ แล้วก็มี จ๋าที่อยู่อีกฝั่งหนึ่งนะคะ ฝั่งหนึ่งที่ไม่รู้จะไปไหนเหมือนกัน เราก็แยกกันแล้ว
สวัสดีค่ะ ตอนนี้เราก็ได้แยกทางจากเพื่อนๆแล้ว เราอยู่กัน3คน
น้ำตาลค่ะ
จ๋าค่ะ
กีตาร์ค่ะ
ไม่บอกหรอกว่าเราจะไปไหนกัน เพราะเราเดินมั่ว
เราไปเรื่อยๆเฮ้ยตรงนี้อะไรอ่ะ อะไรอ่ะ มันเข้าได้ใช่ปะ
ไม่รู้เหมือนกัน
มันคือ นิทรรศการเข้าได้เลย
พี่คะพี่คะ คะขยับรถตรงนู้นหน่อยได้ไหมคะคันไหนคะคันแถว
ทุกคนคะเรากำลังจะไปอีเกียกันค่ะ เราขึ้นมาถึงอีเกียแล้วค่ะ เราเชื่อว่ามันเป็นอีกสถานที่หนึ่งที่เด็กโรงเรียนเราน่าจะมาบ่อย แบบมานั่งเล่นมาหาอะไรกินตอนเย็น
ใช่ ไอติมอีเกียอร่อยมาก
ใช่ใช่ หวังว่าคนจะไม่เยอะ แกว่าเพื่อนๆทำอะไรอยู่ตอนนี้
ใช่ อยากรู้มากเพื่อนๆทำอะไรอยู่
ตอนนี้เราได้แยกกันหลายกลุ่มมากเราก็เหลือ2 คนแล้วนะคะ เราก็ไม่รู้ว่าคนอื่นถ่าย
ตอนนี้พวกเราก็ได้แบ่งกันเป็น4กลุ่มแล้ว มาดูกันว่าแต่ละกลุ่มจะไปที่ไหนกันบ้าง
สวัสดีค่ะ รับอะไรดีคะ
เอาส่วนลดสำหรับของอร่อย
โอเคค่ะ เป็นไหมคะ โอเคค่ะ ไปรับตรงนู้นค่ะ
เราก็มาตามหาเพื่อนที่วัดสันค่ะ
เรามาดูกันนะคะว่าเราจะเจอใครก่อนเดินไปไหนดี
ขวาร้ายซ้ายดีไว้ซ้ายกันค่ะ อยู่ไหนนะ อุ้ยเหมือนเราจะเจอเป้าหมายแล้วค่ะ
ทำอะไรกันอยู่คะ
ดูของไปเรื่อยค่ะแต่เดี๋ยวจะซื้อมาหน้าละ
คิดว่าวันนี้คุณจะ จ่ายเงินเท่าไหร่คะ
น่าจะมากอยู่ค่ะ
เราจะจ่ายเงินไหมเราอะ
ไม่จ่ายค่ะ มาเดินเล่น
ไปต่อ
ก็หนึ่งคน
คนอื่นไปไหนแล้วอะ
อยู่ไหนอะ
ไหนอะ เฮ้ยไม่อยู่กันแล้ว มันไปไหนกัน เฮ้ยไม่อยู่ไปไหน
อยู่แถวนี้แหละใช่ไหม
คาเฟ่มาซื้อคุกกี้นะคะ ค่ะ ค่ะป้าจะซื้ออะไรคะ พิสตาชิโอช็อกโก้ค่ะ
อะไรนะคะขออีกที
พิสตาชิโอช็อกโก้
ตอนนี้นะคะ เบลกับแจงอยู่ที่เอ็มควอเทียข้ามมาฝั่งนี้แล้ว
ถูกต้องเราแวบมาเพื่อที่จะมาถ่ายรูปที่สตาร์บัคแป๊บหนึ่ง
อยากได้รูปค่ะ
เรานะคะกำลังจะไปตามหาจ๋าน้ำตาแล้วก็คิดตันที่อีเกีย
ค่ะ
ตอนนี้เป็นเวลา
13
17
18แล้ว
อ๋อ18แล้ว ไปกันเลย
go go
อุ้ยเจอใครคะเนี่ยเฮ้ยเจอใครคะเนี่ย
เราเดินไกลมาก
เพื่อนที่เหลือ
ไม่รู้ คือนี่เดินกับพลอยแล้วก็อยู่ดีก็หายไปเลยหายไปเลย
กว่าจะเดินออกมาได้
เราเพิ่งเดินออกจากอีเกียมานะคะ
เราเหนื่อยมากค่ะทุกคน
ติ่มมาก
อร่อยปะ อันนั้นรสอะไรอ่ะมันโยเกิร์ต อุ้ยอันนี้ใหญ่มากอ่ะใช่ถ้าซื้อที่เคาน์เตอร์อ่ะ มันจะเป็นคนใหญ่
นี่นะคะคู่หูโป๊เป๊กินเหมือนกัน
อ้าว
หลังจากที่พวกเราเสร็จจากเอ็มสเฟียร์แล้ว พวกเราก็ได้เดินทางไปที่เอ็มควอเทียร์เพื่อนั่งพักผ่อนหย่อนใจก่อนที่จะไปสถานที่ต่อไปกันค่ะทุกคนลองทายดูกันสิว่าสถานที่ต่อไปที่เราจะไปกันคือที่ไหน
ตอนนี้บ่าย 3 โมง สถานที่ที่คุณเคยที่ไหนนะ
สวนเบญ
ที่นี่คือสวนเบญจสิริซึ่งเป็นสวนสาธารณะที่อยู่ใจกลางเมือง แถมยังอยู่ใกล้กับโรงเรียนสายน้ำผึ้งของพวกเราอีก ใครที่อยากจะมานั่งพักผ่อนหย่อนใจหรือมาออกกำลังกาย ก็สามารถมาได้ที่สวนเบญจสิริได้เลยนะคะ และสุดท้ายนี้เรามีเกมเล็กๆ น้อยๆ มาให้เหล่าสภาทุกคนเล่นกันค่ะ นั่นก็คือเกมชาเย็นนั่นเองค่ะ ซึ่งเป็นเกมที่จะให้เพื่อนๆช่วยกันใบ้คำและให้เพื่อนอีกคนนึงทายนั่นเองค่ะ
ไข่
ไข่
ทะเล
สร้อยคอสร้อยคอ ไข่มุกดาหาร
กลม น้ำท่วม
เป็นบ่อ แล้วก็เป็นอะไร บ่อ
สมุทร
คลองคลองคลองเรียกอีก
น้ำ บ่อ
หนองคลอง
บึง บึงการ
จบแสเลย
สมุทรสาคร
ไม่
ปราการ
ตีกัน ตีกัน
สมุทร
ตีกัน
สงคราม
ใส่แหวน แหวนอะไร
แหวนแหวน
แหวน
กลม
พลอยเพชร
กะลาเออเพชร
เพชร เพชร เพชรบุรี พระไหว้
เรียกว่าอะไร
นครพนม
ยะลา
ที่มันชอบมีคำว่า
ระยอง
ที่มันมี
ยะลา
ที่มันมี
แล้วถูกแล้วมันล้างไปแล้วอ่ะ ข้างบนมีนาโลก็มี
สวรรค์นครสวรรค์
ไม่รู้จะไปเลยอ่ะ ใต้
มียาแล้วมี
ป้า แล้วต้องมีอะไร ป้าคู่กับอะไร ป้าคู่กับ
ป้า ป้า น้าอา
แฟน
เอ้ยอีกนิดนึงร้อน
ใช่
ร้อน
หนังตะลุง
นั่นแหละนั่นแหละอะไรอ่ะ
พัทลุง
วัดหลวงพ่อโสธร
สามพยางค์สามพยางค์
พูดยาก
นครพระนครอะไรอ่ะ
ฉะเชิงเทรา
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 เป็นยังไงกันบ้างคะที่พวกเราพามาทัวร์กันในวันนี้สำหรับใครที่เหงาๆในช่วงปิดเทอมก็สามารถมาตามรอยพวกเราได้นะคะ
สำหรับคลิปถัดไปพวกเราจะพาทุกคนไปทัวร์กันที่ไหนอีก ก็อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งกิ๊งๆเพื่อไม่พลาดคลิปดีจากพวกเรานะคะ บ๊ายบาย